ลูกเมีย และอยากเข้ามา เด้อลูกหลาน อันดาเสียนสั่ง ได้ลูกจำชื่อไว้ อันดาไทยาสิลืม เมียตายแล้วศพแม่นั้นอย่าไปจวดมือฟัง ไล่ลูกเอาแพ้พัง ออกกายมันดาไว้ แล้วไปมาขอยาสิให้ เขาไป อย่างเด็ดขาดกราบยาขาดทุกคำเศร้า มันดาเท่าอีแม่ โอ บุญพระลาลูกที่ได้โอโย สนองตอบให้ลูก บ่ลืมคุณมารดาผู้เลี้ยงมาเพียง ตุ่ม อานิสงส์กสิคุม เทวดาสิเสริม โส พากันจำยาลง กราบบูชาทุกคำเศร้า มารดาเจ้าอีแม่ โก ลูกแม่เอ้ย คันลูกหักแม่แท้ ดำและยาสะเคือง ลูกสาวน้อยผู้เลี้ยง ได้ดูกแม่ มุนมันดา ให้บูชาดานา ให้ลำแยงทุกแรง เศร้า